สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับเพจเรื่องเล่าเข้าใจธรรมในช่วงไลฟ์มาไลฟ์ไปนะคะ โดยเก๋เป็นผู้ดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาร่วมฟังการสนทนาธรรมนะคะกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจรัวๆๆๆนะแสดงความพร้อมในการรับฟังรายการร่วมกันนะคะ วันนี้เก๋ก็ได้รับความเมตตานะคะจากพระอาจารย์นะคะ พระชาญชัยปัญญาวโร ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาสนทนาธรรมในหัวข้อเรื่อง พระฉันบุฟเฟ่ฉันเนื้อดิบผิดหรือไม่นะคะ วันนี้หลายๆคนที่ติดตามอ่านข่าวทางหน้าสื่อคงจะพบว่าเรื่องนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นดราม่านะคะของสังคมในวงการพระพุทธศาสนาอยู่ณตอนนี้นะคะ เราก็อยากจะมาค้นหาความจริงกันค่ะว่า แล้วในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับการฉันบุฟเฟ่การฉันเนื้อดิบแบบเนี้ย ผิดหรือไม่อย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามากราบนมัสการพระอาจารย์ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะ จะ เรียกหลวงพี่ว่าหลวงพี่นโมนะคะ ซึ่งเป็นชื่อเล่นนะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมรายการกับเรานะคะ ในหัวข้อนะที่ค่อนข้างจะฮอตสักนิดหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการ ฉันบุฟเฟ่นะคะ และเนื้อดิบ วันนี้เรามาว่ากันทีละประเด็นเลยดีกว่าเจ้าค่ะ
นะ
นะคะ พระอาจารย์เจ้าคะ พระฉันบุฟเฟ่ผิดหรือไม่เจ้าคะ
ก็เจริญพรโยมเก๋นะแล้วก็ญาติโยมทุกท่านนะ ถาม
นมัสการค่ะ
ถามว่าผิดผิดไหมเนอะอันนี้ไม่ ไม่ไม่ขอตอบแต่ขอถามกลับไปว่า ว่าไอ้บุฟเฟ่เนี่ยในในทางที่ ญาติโยมมองมาเนี่ยที่มองพระเนี่ยมองแบบไหน
อืม อ๋อค่ะอันนี้พูดแบบทางมุมญาติโยมเลยนะคะ
อืม เออมามุมญาติโยมเลยมอง
บุฟเฟ่เนี่ยใช่ไหมคะท่านผู้ชม มันจะเป็นอาหารที่แบบว่าหูเยอะ หลายๆเมนูนะคะ มีให้เลือกมาก แล้วอาการที่กินเนี่ย ที่รับประทานเนี่ย มันก็จะเป็นแบบโอ้โหเต็มอิ่ม เวียนตักแล้วตักอีก
อืม
กินกันจนพุงแตกเลยอะค่ะ
อื
บางทีก็ตักมาเหลือเต็มโต๊ะเลยอย่างนี้
ม อ
อย่างที่
ืม
ภาพที่เราจะเห็นนะคะ
อ
ซึ่ง
ืม
ญาติโยมอาจจะเป็นห่วงกับมังคะว่า มันจะดูไม่เหมาะสมกับสมณะสารูปหรือเปล่าอันนี้นี่อาจืจะเป็นความห่วงใย
อืม อ ม อืม
ค่ะ
ก็คือก็เป็นมุมมองที่ญาติโยมเนี่ย มีมา
เกี่ยวกับคำว่าบุฟเฟ่ต์
เออบุฟเฟ่ต์คืออาจจะเห็นตามร้านหมูกระทะใช่ไหมที่ว่า
อืม
ตักไม่บรรยะบรรยางเท่าไหร่ก็ได้กินมูมามกินเต็มที่เสียงดัง
เท่าไหร่ก็ได้
อะไรประมาณนี้นะแต่ในทางในบุฟบุฟเฟ่ของของพระเนี่ยต้องต้องบอกก่อนว่าบุฟบุฟเฟ่เนี่ย
ค่ะ
ความหมายของบุฟเฟ่จริงๆนะก็คือมันเป็นวิธีการเสิร์ฟอาหาร
อื
อืม
ม
ก็คือมีอาหารนะวาง
ค่ะ
เรียงให้เลือกให้เลือกสรร
ใช่ค่ะ
อืม แล้ววิธีการฉันของของพระเนี่ย พระเนี่ยนะเวลามีโครงการเยอะๆนะพระมีเป็นพันรูปเนี่ย ลำพังจะให้มาถวายพระทีละรูปเนี่ยอันเนี้ยคงไม่ไม่ทันเวลานะพระอาจจะเลยเวลาฉันพอดีก็จะมีตัวแทนพระ
อื ม ค่ะ
พระสงฆ์นะตัวแทนนะก็มารับถวาย รับ ประเคนทั้งหมด
อืม
แล้วก็ญาติโยมก็กล่าวถวายทีเดียว
ค่ะ
อืม
ก็คือเรียกได้ว่า โต๊ะหนึ่งโต๊ะเนี่ยยาวๆเนี่ยจะมีอาหารวางเรียงรายเต็มไปหมดโดยที่โยม
ใช่ อืม
ชอบอะไรอยากถวายอะไรก็เอามาวางไว้ให้
อืม
พระก็มีหน้าที่ในการรับประเคน
อืมนั่นแหละนะคือวิธีการเสิร์ฟ
อื
ก็คือเรียกว่าบุฟเฟ่ต์
ม หลังจากนั้นพระอาจารย์แต่ละรูปก็จะเดิน
อ่า
ตัก อ่าภัตตาหารตามที่ตัวเอง อ่า ชอบใจ อ่าใช้คำอย่างนั้นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ อืม ชอบใจไหมไม่ชอบใจเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของของที่ท่านว่าเห็นว่ามันเหมาะตัวท่านเออเหมาะสมกับท่านบางอย่างท่านอาจจะแพ้
ที่เหมาะสมกับท่าน เพราะอาหารมันมีหลากหลายมาก อ่า
ใช่ไหม อันนี้เราต้องแยกเรื่องของบุฟเฟ่ต์ก็เราแยกนะบุฟเฟ่ต์คือการเสิร์ฟอาหาร
ค่ะ
ส่วนการขบฉันของพระเนี่ย ก็อีกส่วนหนึ่ง การขบฉันของพระเนี่ยจะต่างกับโยม
ค่ะ อื
บุฟเฟ่ต์ที่โยมเข้าใจเนอะแต่ในทางพระเนี่ยก็
มค่ะ ต่างยังไงคะ
ก็พระท่านอาจจะมีบาตรส่วนตัวของของท่านนะเวลามีกิจกรรมเงี้ยมีการท่านก็ต้องถือธุดงควัตรเนี่ย
ค่ะ
ฉันเพียงแค่มื้อเดียวเท่านั้น ท่านก็จะมีบาตรนะแล้วก็เดินดู
อืม
ภัตตาหารที่ท่านนะเหมาะสมกับท่าน
ค่ะ
ท่านรู้อยู่แล้วว่าอะไรฉันได้ฉันไม่ได้รู้ว่าอะไรมันผิดหรือไม่ผิด
อืม ค่ะ
นะแต่ทีเนี้ย ญาติโยมมาถวายด้วยศรัทธาเราในตัวแทนพระสงฆ์เนี่ยเราก็ต้องรับรับไว้ก่อน
ค่ะ
อืมแล้ว
รับไว้ทั้งหมด
รับไว้ทั้งหมด ส่วน
แล้วอาการที่พระแต่ละรูปฉันล่ะคะ จะเป็นยังไง
ก็ส่วนที่จะฉันใช่ไหมก็ทีนี้ก็อยู่ที่ท่านและท่านรู้อยู่แล้วว่าอะไรฉันได้ฉันไม่ได้อะไรสมควรหรือไม่สมควรต่อท่าน
ค่ะ
มันมีโทษ หรือมีประโยชน์กับตัวท่าน
อืม
ถึงท่านจะจัดสรร
ค่ะ ค่ะ
ใช่
แล้วขณะที่ตักอาหารไปนั้นเนี่ย ท่านต้องมีการพิจารณาอาหารด้วยไหมคะ
ใช่ ท่านต้องมีการพิจารณาภัตตาหารไม่ฉันจนมากเกินไป หรือไม่ฉันน้อยจนเกินไปเพราะเวลามีกิจกรรมแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
พระท่านอะเวลาฉันแล้วท่านไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยนะ มีกิจกรรมเยอะแยะ ไหนจะต้องเดินทางคือเดินธุดงค์ไปพัฒนาวัด พัฒนาวัดร้างต้องทำกิจกรรมนะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นยันมืดยันค่ำเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยที่จะต้องทำเยอะแยะไปหมดเลย ท่านก็ต้องดูแล้วว่าถ้าฉันน้อยเกินไป
อืม
ท่านก็จะไม่มีเรี่ยวแรงในการทำกิจ
ค่ะ
ศาสนานะ อืม
แต่ถ้าฉันมากเกินไป
ก็อาจจะจุกได้ เป็นโทษอีก
ค่ะ อืมอันนี้ท่านจะต้องเรียกว่าดูแลรับผิดชอบในเรื่องของสุขภาพของตัวเอง
อืม ใช่ ดูแลรับผิดชอบ ใช่
คือมันจะต่างจากโยมนิดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดหลายคนแบบกินบุฟเฟ่ต์นี่เตรียมตัวไปนอนหุ่มพุงเลย เพราะว่ารู้ว่าจะอิ่มมาก
อืม
ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดพระเนี่ยฉันอาหารแบบวิธีนี้แล้วเนี่ยนะคะ หน้าตาจะเหมือนกับบุฟเฟ่ต์โยมไหมคะ ที่แบบว่าโหอาหารเหลือเต็มโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ เพราะว่าท่านน่ะพิจารณาแล้วตอนตักเนี่ย ท่านก็มีแค่หนึ่งบาท
ค่ะ
พอเวลาท่าน ท่านก็ต้องฉันให้หมดนะ ในบาตรน่ะตักมาแล้ว
ค่ะ
แล้วพอฉันเสร็จท่านก็ต้องเอานำบาตรไปล้างเอง
อื
อืม
ม แล้วตักแล้วตักอีกได้ไหมเจ้าคะ
แล้วส่วน ก็ไม่นะ ก็ครั้งเดียวจบเลย รอบเดียวจบ
อืม ค่ะ ฉะนั้นอันนี้ก็จะดูแตกต่างจากบุฟเฟ่ต์ของโยม
ใช่ ใช่
คือถ้าโยมชอบแบบไหน
อืม
อ่ะ ตัวไหนเป็นอาหารไหนเป็นพิเศษก็จะไปตักแล้วตักอีก
อืม
อันนี้ก็เรียกว่าทานได้เยอะตามชอบใจ
อืม ก็คือว่า คือถือธุดงค์เนี่ย คือฉันมื้อเดียวอยู่แล้ว ก็
อืม ค่ะ
ครั้งเดียวจบเลย ไม่มีการลุกขึ้นมาซ้ำสอง
ค่ะ ซึ่งภาพแบบนี้ในประเทศไทยของพระสงฆ์เองเนี่ยถือว่ามีกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะ
ก็มีมาตั้งนานแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นพระสายธรรมยุตหรือพระมหานิกายเนี่ย ก็ซึ่งปฏิบัติอย่างเงี้ยแหละฉัน
ค่ะ หมายถึงเวลาที่มีกิจกรรมบุญ
ใช่ มีกิจ มีกิจ มีกิจกรรมบุญใหญ่ๆ หรือมีพระสงฆ์จำนวนมากๆ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย ก็จะทำแบบนี้
อ๋อ
การ เสิร์ฟภัตตาหารก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นี่แหละ
อื
ต้องบอกอะคือว่าบุ๊ฟบุ๊ฟ
ม แต่พอดีคำว่าบุฟเฟ่ต์มันเป็นภาษาต่างประเทศเนาะคนฟังฟังแล้วรู้สึกว่ามันดูหรูหราดูแบบว่าไฮโซ
อืม
อาจจะไม่เหมาะสมกับพระอะไรอย่างเงี้ย
คือหลวง หลวงพี่ว่านะ เราไปติดกับ เขาเรียกว่าไปติดกับภาษาของ ของคำว่าบุฟเฟ่ต์เนี่ย จริงๆแล้วบุฟเฟ่ต์มันก็คือวิธีการเสิร์ฟอาหารแค่นั้นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าคำว่าบุฟเฟ่ต์จะต้องนั่งใน เอ็ม เค อย่างนั้นหรือเปล่าคิดว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแบบพระ แบบไม่สำรวมในเรื่องของการฉัน
อืม
ประกอบอาหารเอง
ค่ะ
อะไรเองอะไรอย่างนี้
ค่ะ ซึ่งจริงๆในความเป็นจริงแล้วก็ยังปฏิบัติตามพระวินัย
อืม ใช่
ได้โดยสมบูรณ์ ไม่ว่าจะฉันแบบไหน
ใช่
อ่า จะฉันเป็นวง
อืม
หรือจะเดินตักอาหาร
ใช่
อันนี้ก็ถือว่าสามารถทำได้
คือเดินไปตักนะเราไม่ได้เดินฉัน
อ่า
มันต่างมันต่างกันอืม
อ๋ออันนั้นค็อกเทลละ ใช่ไหมคะ
<chuckles> เออ
อ๋อเดี๋ยวจะมี เดี๋ยวในในอนาคตอาจจะมีแบบเอ๊ะ
คือเดิน ถ้า ถ้าเรา
พระฉันค็อกเทลได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวหลวงพี่จะแบบให้รายละเอียดตรงนี้ไว้เลย
เออถ้า อืม อืมพูดถึงถ้าเราได้ไปเห็น
ห้ามเดินฉันอยู่แล้ว
ใช่ห้ามห้ามเดินฉันอยู่แล้วแม้กระทั่งน้ำ
ค่ะ
ก็เหมือนกันก็ห้ามห้ามห้ามเดินฉัน
อืม ห้ามเดินฉันค่ะ
ถ้าเราได้ไปเห็น ถ้าเราได้ไปเห็นนะส่วนมากเนี่ย คนพูดจะไม่เห็น
อ๋อ
อืม ถ้าเราได้ไปเห็นในการปฏิบัติของท่านน่ะเราจะเห็นแล้วเราโอ้โหเออท่าน ปฏิบัติยังไงอืม
สำรวมกายวาจาใจในขณะที่รับประทาน
อืมใช่
เอ่อ ฉันขบฉันภัตตาหารอยู่แล้ว
ใช่
อันนั้นเป็นเรื่องที่พระ
ใช่
พระภิกษุสงฆ์พึงรู้
ใช่พึงรู้พึงปฏิบัติอยู่แล้วอืม
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยมที่เป็นห่วง อันนี้อาจจะแบบเชื้อเชิญเลยดีไหมคะ
<chuckles>
ว่าอาจจะลองไปดู อันนี้
อืมลองไปดู
คิดว่ามีหลายๆที่ที่ทำแบบนี้ เพราะว่าอย่างเช่นบางที่เนี่ยบอกว่า โอ้โห แล้วพระจะฉันยังไงหมด เพราะว่าอาหารเนี่ยเต็มโต๊ะเลย
อืม
แล้วก็บางทีไม่ได้มีพระหลายรูปด้วยนะคะ มีพระอยู่ไม่กี่รูป อุ๊ย แล้วทำไมอาหารถึงเยอะขนาดนั้น มีการเอาภาพไปลงโซเชียลอะไรต่างๆที่ผ่านืมา
อืม อ ม
แต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้ถ้าพระฉันก็ฉันได้แค่อิ่ม
อืมก็แค่หนึ่งอิ่ม
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
จริงๆแล้วพระก็ฉันได้แค่หนึ่งอิ่มแหละ
ค่ะ
พอฉันแล้วก็ที่เหลือส่วนที่เหลือก็ญาติโยมก็นำไปทานต่อหรือนำกลับบ้าน
อืม ค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติ
ก็เป็นเรื่องปกติของคนเข้าวัดอยู่แล้วถ้าคนเข้าวัดทำบุญก็จะทราบเรื่องนี้ดี
อืม ค่ะ อ่า เอามิน่าล่ะเวลาเราได้ยินหรือเห็น อ่า คอมเมนต์ต่างๆที่มาตอบอยู่ในหน้าสื่อก็มักจะเป็นความเห็นของคนที่เข้าวัดแล้วก็เห็นภาพแบบนี้จนคุ้นชินไปแล้ว
อืม
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะ ทำไมถึงจะต้องหยิบยกมาเป็นประเด็น แต่สำหรับท่านที่อาจจะยังไม่ค่อยได้มาวัด
อืม
ไม่ค่อยเห็นภาพนี้ก็อาจจะตั้งคำถามสงสัย
ก็อยากให้ปล่อยวางนะปล่อยวางแบบ อคติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นพระวัดนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้เรา
อื ม
อคตินะแต่อยากให้ให้ให้มองเห็นถึงวัตถุประสงค์อะในการในการทำนะทำเพื่ออะไร
ค่ะ ค่ะ อือฮะ
อืม
ค่ะ
เราก็ทำเพื่อพัฒนานะฟื้นฟูพระพุทธศาสนา อืมให้แบบให้กลับมา เฟื่องฟูอีกครั้งในสมัยพุทธกาลอืมแค่นั้นเอง
อื มค่ะ
แล้วที่อื่นเขาก็ทำกันมันไม่ใช่ว่า ที่นี่ทำที่เดียว อืม
ค่ะ ได้เลย อันนี้ก็น่าจะหลายท่านก็คงจะพอมองเห็นภาพนะคะว่าพระภิกษุนั้นก็สามารถที่จะฉันอาหารนะคะในแบบที่เรียกว่าบุฟเฟ่ได้นะคะ เพราะนั่นก็คือการนำภัตตาหารมาวางเรียงราย แล้วก็รับประเคนโดยพระภิกษุที่เป็นตัวแทนไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นท่านก็เลือกฉันแล้วก็พิจารณา
อืม
หลังจากนั้นก็ฉันอย่างสงบสำรวมแล้วก็จบภายในหนึ่งบาทนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติของการขบฉันนะคะ
อืม
แต่อีกประเด็นหนึ่งที่คนสงสัยแล้วก็สนใจก็คือเรื่องของการฉันเนื้อดิบนะคะ ว่าทำได้หรือไม่ผิดหรือไม่คะ
อืม
ค่ะพระอาจารย์
คือ คือเนื้อดิบถ้าตามในพระวินัยก็คือต้องอาบัติทุกกฎนะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้
อือฮึแปลว่าอะไรคะอาบัติทุกกฎเนี่ยค่ะ
อาบัติก็คือ
คำว่าทุกกฎนี่มันไม่ได้แปลว่าอาบัติทุกเรื่องเลยอย่างนั้นไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อาบัติทุกกฎเป็นอาบัติเล็ก
อ่าแบบหนึ่งชนิดหนึ่งของอาบัติ
อ่า ใช่สามารถสามารถปลงได้สามารถปลงอาบัติได้ก็คือแค่บอกความผิดแก่พระภิกษุอีกรูปหนึ่งก็เหมือนการบอกความผิดของตัวเองเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงให้ทางออกนะเพราะมันก็ไม่ได้ว่าใช้เป็นเป็นเรื่องร้ายแรงอะไรถึงกับขาดจากความเป็นพระแต่แค่เราได้มีสติในการรักษารักษาศีลของตนเองแค่นั้นเองฝึกสติ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ถ้าเผลอสติขาดก็ปลงอาบัติได้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดอะไร
อืม ค่ะ
มากมายขนาดนั้น
ค่ะ
เพราะว่าพระเนี่ยก็เป็นมนุษย์เนอะเป็นผู้ที่มีกิเลสและฝึกฝนอบรมตนเองเช่นกันอืม
ค่ะแล้วถ้าโยมเอามาถวายล่ะคะ
ถ้าโยมมาถวาย
อย่างค่ะเหมือนก็มันก็มีอาหารหลากหลายบางอันก็ดิบบางอันก็สุกบางอันมันก็อาจจะมีทั้งสัญชาติไทยเอ่อเช่นเอ่อปลาร้าอย่างนี้ก็ดิบก็อ่าหรือว่าสัญชาติประเภทเพื่อนบ้านก็อาจจะเป็นโอ้มีหลากหลายเลยแต่ถ้า
อืม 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 อืม
สัญชาติญี่ปุ่นก็เป็นปลาดิบมาอย่างนี้ใช่ไหมที่เรารู้จักกันซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากจะเรียนถามนะคะว่าถ้าเราอะโยมอะเอาปลาดิบมาถวายเอาเนื้อดิบมาถวายลาบก้อยอะไรต่างๆเออ
อืม อืม
แล้วมันเป็นยังไงคะหลังจากที่ได้นำมาถวายแล้วพระภิกษุจะต้องทำยังไงกับสิ่งเหล่านั้น
อ่า ก็มีมีสองประเด็นนะก็คือถ้าญาติโยมเนี่ยมานิมนต์นิมนต์เราใช่ไหมบอกว่าหลวงพี่เดี๋ยวโยมจะนิมนต์หลวงพี่เนี่ยไปฉันเนื้อดิบนะอันเนี้ยพอเราทราบเนี่ยอันเนี้ยเราสามารถบอกโยมได้ว่าว่าว่าเราไม่เราไม่ไม่ไม่รับนะไม่ต้องการนะเพราะว่ามันผิดผิดพระวินัยเราแต่ถ้าญาติโยมเนี่ยนิมนต์เราไปแล้วแล้วเราไม่ทราบมาก่อนว่าจะนิมนต์เราไปฉันอะไรแล้วญาติโยมเนี่ยนำมาถวายเดี๋ยวนั้นเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นการอนุโลมเพื่อรักษาศรัทธาของญาติโยม
อ๋อ ศรัทธา อ๋อ
เป็นการคือให้เกียรติทานอ่ะของของผู้ที่มาถวายอืม
อื มก็คือพระภิกษุนั้นก็มี มีเหมือนข้อบัญญัติข้อบังคับอยู่
อืมใช่
อันหนึ่งก็คือต้องเคารพในทานของญาติโยมที่เอามาให้ห้ามแสดงทีท่ารังเกียจหรือปฏิเสธ
อืม แต่ก็ไม่ใช่ว่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าถึงกับแบบว่าเอาเนื้อที่พระพุทธองค์ทรงห้ามจริงๆมาให้ฉันนั้นก็เกินไปแต่ที่อนุโลมในที่นี้หมายถึงว่าเขาบ้านในบ้านเมืองเราในสังคมเขานิยมฉันกันนิยมทานกัน
อย่างนั้นหรือเปล่าคะ อ๋อ
ผู้คนทานทานกันแล้วมันไม่ผิดมันไม่มีโทษ
อืมอย่างเช่นถ้าเกิดพระพระอาจารย์ไปญี่ปุ่นแล้วเขาเอาปลาดิบอย่างดีเลยนะมาถวายมีทั้ง
อืม
หลายอย่างเลยทั้งปลาทั้งปลาหมึกทั้งหอยทั้งอะไรต่างๆดิบหมดเลย
อืม
อย่างนี้แล้วพระอาจารย์ เขามาถวายอย่างนี้พระอาจารย์ต้องรับไหมคะ
ก็รับ ส่วนจะฉันหรือ
อืม
ไม่ฉันยังไงก็แล้วแต่เราจะพิจารณาถ้าเราแพ้ของดิบฉันแล้วมีผลเสียต่อสุขภาพเราก็ อย่าฉันแต่ถ้าเราฉันได้
อืม
เพื่อรักษาศรัทธาญาติโยมเราก็ฉัน
อืมเสร็จแล้วก็ต้องไปปลงอาบัติ
อืม อ่าถ้าเราผิดจริงมันอาบัติจริงเราก็ไปปลงอาบัติก็แก้ไขได้
อืม ค่ะ
อืม
โอเคอันนี้ก็
แต่ไม่ใช่ว่าสนับสนุนให้ทำผิด
อือฮึ
นะไม่ใช่
ค่ะ
ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ก็เพื่อฝึกสติเรานั่นเองอืม
อื มก็คือมองกันในลักษณะของสังคมพระความเป็นอยู่ที่จะต้องมีการเหมือนบางครั้งก็อาจจะผิดพลาดจากพระวินัย
อืม อืม
การปลงอาบัติแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการที่แต่ละท่านจะได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่
ใช่เริ่มต้นใหม
อื่ มค่ะแล้ว โอเค แล้วมันมีเนื้อที่เฉพาะเจาะจงไหมคะว่าห้ามฉันเลย
ก็มีนะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้มีเนื้ออยู่สิบชนิดที่ห้ามฉันก็มี
ค่ะ
หนึ่งเนี่ยเนื้อมนุษย์
อืมค่ะ
สอง เนื้อช้างสามเนื้อม้าสี่เนื้อสุนัขห้าเนื้องู
ค่ะ ค่ะ
หกเนื้อราชสีห์เจ็ดเนื้อหมีแปดเนื้อเสือดาว
ค่ะ
เก้าเนื้อเสือโคร่ง
ค่ะ
สิบเนื้อเสือเหลือง
อื
อืม
ม
ที่พระพุทธเจ้านะได้ทรงบัญญัติขึ้นมาเนี่ยต้นบัญญัติเลยก็คือมาจาก มาจากนางสุปิยานะ ผู้เป็นนี่หลวงพี่จะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะ ชื่ออุบาสิกาสุปิยาผู้เป็นเอตทัคคะในด้านอุปถาก พระภิกษุไข้
อื
อืม
ม แปลว่าพระภิกษุที่
ป่วยอาพาธนั่นเองใช่เนี่ยถ้า
อาพาธอยู่
อุบาสิกาท่านนี้นะนะเป็นเอตทัคคะเลยผู้เชี่ยวชาญเลยว่าได้อืม
อื ม
ก็ได้ไปถามไถ่ พระภิกษุผู้เป็นไข้นะผู้เป็นผู้อาพาธนะ ว่าอยากฉันอะไรนะ ภิกษุก็บอกว่าอยากฉันเนื้อใช่ไหมหรืออะไรนะน้ำต้มเนื้ออืมน้ำต้มเนื้อนะ
อ๋อ อืมค่ะ ค่ะ
นางวันรุ่งขึ้นนางก็ได้ไป หาซื้อที่ตลาดนะ
อืมค่ะ
วันนั้นก็ไม่มีขายเลย ทั้งตลาดอืมก็จึงก็เลยได้
อ๋อ
เฉือนเนื้อตัวเองที่น่องเนี่ยอืม ให้นางทาสีเนี่ยคนรับใช้ที่บ้านน่ะเอาไปทำแล้วนำไปถวายพระ
โอ้โหศรัทธาแรงกล้ามากเลยถวายเนื้อตัวเองเลย
อืม เออศรัทธาแรงกะ อืม
เอาไปต้มถวายพระภิกษุไข้
อันนี้คือเคารพในทานมากนะอืมเนี่ยเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงทรงรู้เนี่ยเราเป็นที่โพลธนาของกลุ่มชาวบ้านนะติเตียนเนี่ยพระองค์ก็เลยทรงบัญญัติขึ้นมา
อ่า อ๋อค่ะ
อืมว่าห้ามภิกษุเนี่ยฉันเนื้อมนุษย์
อืมค่ะ
อืมเพราะเป็นมนุษย์ เป็นเพศเดียวกันด้วยเป็นมนุษย์ด้วยกันด้วยอืม
มนุษย์ด้วยกัน อืม
แล้วส่วน เนื้อช้าง
เนื้อม้า
กับเนื้อม้าเนี่ยอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสัตว์
ค่ะ พาหนะใช่ไหมคะค่ะ
อ่าพาหนะก็คือเป็นเป็นพาหนะของพระราชานะอืม
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
ส่วน เนื้อสุนัขแล้วก็เนื้องูเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ที่สกปรก อืมน่าน่ารังเกียจอะไรเงี้ยไม่ไม่ฉัน อืมอีกอย่างหนึ่งเนื้องูเนี่ย ก็คือมีพญานาค พญานาคนะได้มามาทูลขอพระพุทธเจ้าว่าห้ามอย่าอย่าให้พระภิกษุเนี่ยได้ฉันเลยเพราะว่ายังมีพญานาคนะที่ไม่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาเพราะเดี๋ยวจะเป็นการเนี่ยเป็นการ อาฆาตพระที่ว่ามาฉันพวกเดียวมาฉันพวกเดียวกับพญานาคอย่างเงี้ยอาจจะเป็นภัยต่อ
อื ม คืองูกับพญานาคนี่คือมี
เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกัน
ตระกูลเดียวกันแต่งูเล็กกว่า
อืม ใช่งูเล็กใช่
อ่า
เพราะว่าพญานาคเนี่ยที่นับถือศาสที่นับถือพุทธศาสนาก็มีใช่ไหมที่ไม่นับถือก็มีนะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ถ้าเขาไม่เข้าใจเขาก็จะเกิดความอาฆาตได้ก็จะเป็นภัยต่อ พระ ภิกษุสงฆ์นะแล้วก็ตัวพญานาคเองก็จะติดติดกรรมได้อืม
อืม ค่ะอ๋อค่ะ
นั่นแหละก็ทรงห้าม และส่วนอีกห้าชนิดก็มีราชสีห์หมีเสือโคร่งเสือดาวเสือเหลืองเนี่ยอันนี้เป็นสัตว์ที่ เวลาถ้าเกิดเรากินเข้าไปมันมีกลิ่นไงกลิ่นมันแรง
ค่ะ
มันจะเป็นอันตรายต่อพระ ที่แบบอยู่ธุดงค์หรือปฏิบัติเนี่ยก็จะเป็นอันตรายใช่ในป่าเป็นอันตรายได้
ในป่า อ๋ออาจจะเจอ สัตว์พวกนี้ย้อนกลับมา ทำร้ายเอาได้ภายหลังหรืออาจจะทำไปแล้วใช่ไหมคะถึงได้ถึงแก่ความความตายไปเรียบถึงพระอาจจะมรณภาพไปแล้วถึงได้มีการมาบัญญัติอันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ อืม ใช่ใช่ทุกๆคือที่บัญญัติมาเนี่ยมีเหตุหมดแหละอืมก็มี
อืม
กลุ่มชาวบ้านกลุ่มหนึ่งอะที่แบบ ที่ติเตียนนะโพธนาเนี่ยว่า พระพุทธองค์ก็เลยทรงบัญญัติไว้ห้ามอืมเพื่อเพื่อไม่ให้เป็นที่
อ๋อค่ะ
เสียศรัทธานะของผู้ที่เลื่อมใสแล้วและยังไม่เลื่อมใส
อื ม ค่ะ ก็หมายถึงว่าทุก
เท่านั้นเอง
ทุกๆสิ่งที่มีการทรงห้ามนั้นก็คือมีเหตุมีผลที่มา
ใช่มีเหตุมีผล
ค่ะก็คือ
คืออยากให้ดูจุดประสงค์มากกว่าที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัตินะ
อืม ค่ะ
ว่าห้ามการห้ามเนี่ยก็ไม่ได้ว่าห้ามตายตัวทุกอย่างสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามยุคตามสมัย
อืม
เออพระพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสกับพระอานนท์นะก่อน ปรินิพพานไว้ว่านะ พระวินัยข้อใดอ่ะที่ ที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้
อืม
ตามยุคตามสมัย
ค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้พระพุทธองค์ก็ได้ทรงเหมือนกับอนุญาตไว้ แล้วว่า
อืม
เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปอาจจะมี่
ใช
เรื่องอะไร ที่มันจะต้องปรับเพื่อไปตามยุคสมัยนั้น ไปตามเหตุการณ์สถานการณ์ได้นะคะ
อืม แต่จริงๆแล้วป้อมอืม
แต่มันก็เป็นการยากใช่ไหมคะ ที่จะทราบว่า
ใช่
แล้วจะปรับอะไรเปลี่ยนอะไร ซึ่งอาจจะนำมาซึ่งการถกเถียง
อืม
แต่ก็คงหาข้อยุติได้ยากเพราะว่า
ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเนอะมันก็การฉันอาหารนะก็คือฉันเพื่อดำรงชีวิตแค่นั้นเองฉันเพื่ออยู่
ค่ะ อืมแต่ถ้า ค่ะ
ใช่และอะไรที่ฉันแล้วมันเกิดโทษมันเกิดการติเตียนเกิดไม่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาเนี่ยอันเนี้ยก็ไม่พึงฉัน
ค่ะ
แค่นั้นเอง
แต่ในขณะเดียวกันเองในพุทธศาสนิกชนเองก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจนะคะ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของพระวินัยไว้บ้าง เพื่อที่ว่า
อืม
เกิดอะไรหรือ ได้ยินอะไรมาเห็นภาพอะไรที่คิดว่าอาจจะไม่มั่นใจว่าเอ๊ะ
อืม
อันนี้ผิดไหม ก็ ต้องไปศึกษาดูก่อน
อืม
ว่า พระพุทธองค์ได้บัญญัติไว้อย่างไร เพื่อที่ว่าก่อนที่จะติเตียนพระสงฆ์หรือว่าจะ เพ่งโทษมองว่าท่านทำผิดนั้นเนี่ย เราจะได้ ไม่ไปทำในสิ่งที่เรียกว่าล่วงละเมิดว่าร้าย
อืม
ทั้งๆที่ ถ้าเรามีความรู้เรามีความเข้าใจเราก็ยังต้องเรียกว่า พูดด้วยความเคารพเลยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้ยิ่งจะต้องศึกษา นะคะ พระอาจารย์ก็ วันนี้ได้ให้ ความรู้ดีๆกับเรามากพอสมควรที่จะเข้าใจในเรื่องของการ ฉันเนื้อนะคะ การฉันแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ แล้วมีอะไรที่พระพุทธองค์ได้ทรงห้ามเกี่ยวกับเรื่องของการฉันเนื้อสัตว์บ้างไหมคะ
ก็มี ที่ห้ามก็มีกิริยาสามนะหนึ่งนะคือ ไม่ไม่เห็นว่าเขาฆ่ามาเพื่อเรานะ สองนะไม่ได้ยินว่าเขาฆ่ามาเพื่อเราสามไม่นึกสงสัย อืมว่าเขาฆ่ามาเพื่อเรา
อืม ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่สามารถที่จะไป สั่ง ใครฆ่าสัตว์มาเพื่อตนได้
ใช่ คือก็คือไม่ได้ฆ่าเองไม่ได้สั่งให้เขาฆ่า อืมก็คือไม่มีส่วนร่วมในการ ฆ่า
ฆ่านั้น
ฆ่านั้น
ค่ะ
ใช่
อืม
ก็สามารถฉันได้เพราะเราจะไม่ ไม่ได้เป็นผู้บงการอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
ค่ะโอเคเลยนะคะวันนี้ก็คิดว่าหลายท่านคงจะได้ความกระจ่างเกี่ยวกับในประเด็นของการ ไม่ฉัน ฉันได้หรือฉันไม่ได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อสัตว์และวิธีการนะคะที่จะ ขบฉันนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่นะคะไม่จะเป็นเนื้อดิบนะคะอันนี้ก็ขอให้แต่ละท่านได้มีวิจารณญาณเนาะในการที่เราจะรับฟังว่าอันไหนคือถูกอันไหนคือผิดแล้วก็ทางที่ดีนะคะพระพุทธศาสนานั้นก็ควรจะต้อง มีผู้สืบทอดอย่างพระภิกษุสงฆ์แล้วก็คงจะมีอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่จะต้องศึกษานะคะให้ถ่องแท้เช่นเดียวกันนะคะเกี่ยวกับพระวินัยเพื่อที่เราจะได้สามารถนะคะ ทำให้นะคะสังคมอของชาวพุทธอันนี้เนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างสงบราบรื่นนะคะวันนี้ก็ถือว่าเราได้ความรู้จากพระอาจารย์เยอะเลยก่อนที่จะจบวันนี้ก็อยากจะให้ พระอาจารย์นะคะได้เมตตานะคะให้โอวาทสุดท้ายนะคะก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้เจ้าค่ะ
ก็ อยากให้มองเป้าหมายมากกว่าของการ เป็นพระบวชเป็นพระหรือเป้าหมายของพุทธศาสนานะจริงๆแล้วก็ไม่ว่าจะ นิกายไหนเนอะหรือว่านับถือ ครูบาอาจารย์ท่านใดเนี่ยให้มองเป้าหมายว่าจริงๆแล้วเป้าหมายก็คือเป้าหมายเดียวกันเพื่อขัดเกลากิเลสนะฝึกฝนอบรมตนเองเนี่ย
อืม ค่ะ
ไปสู่พระนิพพาน อะไรที่วิธีการน่ะแต่ละวิธีการแต่ละท่านอาจจะต่างกันแต่เป้าหมายเดียวกัน ก็อยากให้สนับสนุน ซึ่งกันและกันนะแล้วก็ให้เราเนี่ยการที่เปลี่ยนจากการกล่าวโทษกัน เปลี่ยนมาเป็นการที่ให้เราเนี่ยได้รับผิดชอบ ลุกขึ้นมารับผิดชอบว่าเราเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พุทธศาสนาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้า ก็ขอฝากเท่านี้นะ
ค่ะ อืมค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะพระอาจารย์อย่างสูงกับนมัสการลามาณที่นี้นะคะค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็ได้มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะเราก็ได้ความรู้สาระนะคะเกี่ยวกับพระวินัยนะคะไปมากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะหวังว่าครั้งหน้านะคะเราก็จะมีนะคะท่านผู้ชมมาติดตามนะคะรับชมรับฟังนะคะเพื่อศึกษาธรรมะไปพร้อมๆกันกับเรื่องเล่าเข้าใจธรรมนะคะอีกเช่นเคยนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเราก็มาเจอกันอีกนะคะวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ